ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยนะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับการรีวิวการตามหาการ์ดตัวละครสุดแกร่งนะครับผมมันกลับมาอีกแล้วนะฮะก็สามตัวละครนะครับผมไอรินนิโคเดวิลซินนะฮะ นิโคลไอรินนี่น่าสนนะครับตัวหลักๆก็น่าจะเป็นนิโคลนะครับผมสำหรับไอรินนี่ก็ยังยังใช้ได้นะฮะยังใช้ได้อยู่นะครับผมเราไปดูประกาศกิจกรรมกันก่อนนะครับมาหรือยัง ประกาศกิจกรรมยังไม่มานะครับไม่เป็นไรนะครับก็ มาให้ตามหาในรูปแบบของแพ็กการ์ดนะครับผมถ้าเกิดเราจะหานิโคลนะครับเราก็ต้องใช้เป็นอ่านิโคลวิ่งนะครับสองใบแล้วก็เป็นปาโลมาสองใบนะครับก็มีหลายตัวนะก็มีซุปตาเลนน่านะครับก็จะใช้เป็นปาโลมานะครับหรือว่าอ่าไมทองคำนะครับผมหรือซากุระดิมิเตอร์นะครับก็จะใช้เป็นอ่า เป็นตัวปิ่นปักผมใช่ไหมปิ่นปักผมซากุระนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเราจะได้เอลินนะครับไอรินจะอยู่สายของนกเพนกวินนะครับของตัวเพนกวินเนี่ยก็จะเป็น อ่ามีต้องใช้ชุดไอรินสองอันนะครับผมแล้วก็จะมีแรปเปอร์เอลล่านะครับสายเพนกวินนี่ก็เป็นหมากฝรั่งของแรปเปอร์นะครับแล้วก็มีไอดอลซันนี่อันนี้น่าจะมีกันเยอะแล้วนะฮะส่วนสายของเดวิลซินนะครับเดวิลซินนี่จะเป็นสายเต่านะครับเต่านี้ก็ต้องหาเป็นปีกดำของเดวิลซินนะครับผมแล้วก็มีดาร์คลูเซียนะครับดาร์คลูเซียแล้วก็มีไซเบอร์ป่องแป้ง สายเต่ามันไม่น่าสนเลยว่ะเอออ่าน่าสนก็จะเป็นอ่าไอรินนะครับอันนี้ผมเปิดของภารกิจรายวันนะฮะว่าจะเอามาอัปเกรดก็ดันได้ชุดไอรินมานะฮะซึ่งผมมีไอรินเกือบทุกตัวนะครับใครที่จะโกยเพชรนี่เลยนะฮะไอรินมันมาแล้วนะครับผมน่าจะหาง่ายอยู่นะน่ามันก็ไม่น่าออกยากนะครับแต่ที่ผมเล็งไว้เนี่ยจะเป็นอ่าซุปตาเลนน่ากับ นิโคลนะครับผมจะเอาสองตัวนี้เท่านั้นนะครับประกาศกิจกรรมยังไม่มานะฮะ โอเคแล้วก็มีกิจกรรมอัปเกรดตัวละครนะครับอัพนิโคลนะครับนิโคลไอรินนะครับผมหรือว่าเดวิลซินนะครับภายในอีเวนต์นี้รับ buff อัปเกรดไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวละครที่ปิดในอีเวนต์นี้นะครับก็คือจะเป็นอ่าตัวละครจากในนี้ก็ได้นะฮะ ก็จากตัวละคร อีเวนต์คุมปองก็ได้นะฮะเอ้ยแต่ มัน bug อีกแล้วว่ามันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเออเฮ้ย แล้วประเด็นคือตัวหลักกูยังไม่ได้รับเพชรในนี้เลยอ่ะเออแม่งเป็นอะไรอีกแล้วครับเนี่ยโอเค ไม่เป็นไรนะครับก็ใครที่อัพไปแล้วก็พลาดนะครับบอกได้เลยนะฮะแต่ว่าต่อให้อัพยี่สิบเก้าไว้แล้วมาอัพเต็มสามสิบในอีเวนต์นี้ก็ได้ buff เหมือนกันนะครับก็เป็น buff สองอาทิตย์นะฮะ ประกาศมาหรือยังเนาะ โอ้โห bug หมดเลยครับประกาศก็ไม่ขึ้นนะฮะ ไม่เป็นไรนะ อ่าตัวละครที่ผมอยากได้ก็จะมีสองตัวนะครับก็จะมีอ่าเป็นนิโคลนะครับนิโคลกับ อ่าซุปตาเลน่าอันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ไก่ผมนะครับเพราะว่าตัวหลักเนี่ยผมมีหมดแล้วนะฮะสำหรับอ่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์เก็บเพชรนะฮะ ซื้อแพ็คการ์ดฟรีแพ็คการ์ดหนึ่งนะครับผม ฮึบ เต่าเพนกวิน ฮึบ โอ้โห ปิ่นปักผมนะครับ บอกแล้วสายเต่ามันไม่มีอะไรนะ ไม่งั้นมันไม่ให้เต่ามาเยอะขนาดนี้หรอก ฮึบ เฮ้ย ไม้ว่ะ เออ ผมอยากได้ไม้นะฮะ ผมอยากได้ไม้ ฮึบ โอเค ผมอยากได้ไม้นะครับผม ไม้มาดีแล้วนะฮะ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันเป็นไม้ไอดอลซันนี่ โอ้โห เอามาทำไมนะครับ เพนกวินนะครับผม ผมอยากได้เป็น อ่า ไอรินนะฮะ ถ้า ถ้าไอรินเอามาอีกสักตัวหนึ่งก็ดีนะฮะ ไม่เป็นไร เออ เอา เอาไว้เล่นคู่กันให้มันตายกันไปข้างหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนนะครับ โอ้โห ปลาโลมาออกยากนะครับ เดี๋ยวไปอัปเกรดก่อน เอ้ย ยัง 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 ยังมีของฟรีอยู่นะฮะ มา ใครที่อยากได้ไอรินเนี่ย ต้องหาเลยนะ เออ แต่ปลาโลมาออกยากนะครับผม เต่านี่แม่งออกง่ายนะฮะ เต่าเดวิลซินนี่แม่งขยะเลยนะ เออ เพนกวินนะครับ โอเค เพนกวินเอามาอัพนะฮะ เพนกวิน โอ้โห เต่า ปลาโลมาออกยากนะฮะ โอ้โห ปืนฉีดน้ำ โอเค เดี๋ยวขอไปอัปเกรดก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะฮะ มา ก็รวมเล่นๆนะครับผม หกคู่นะฮะ ขาดไม้ เอ้ย ไม่ใช่ขาด อืม ขาดชุดนะครับ บอกไม้ ไม้มา ไม้เอามาทำไม ไม้มันของ Idol Sunny นะฮะ โอ้โห ผมขาดชุดนะครับ ผมขาดชุดอันเดียวนะฮะ เอา เอาไม้มาทำไมนักหนาคะลูก โอ้โห แม่งไม้ล้วนๆเลยว่ะ โอ้โห คือไม่มีหมากฝรั่งเลยอ่ะ หกคู่นะฮะ โอ้โห เต่าล้วนว่ะ เพนกวินนะฮะ เฮ้ย ไม่มีโลมาเลยว่ะ มีโลมามาตัวเดียว หมากฝรั่ง โอ้โห เออเว้ย เอาละครับผม พอดีนะฮะ แค่นี้พอ เออ ปิดไอรินนะครับผม เอามาทำไมวะ ฮึบ อ่า แล้วก็ อ่า ไอดอลซันนี่จะดึงมาไหม ผมไม่ดึงแล้วกันนะครับผมก็ ปิดไอรินนะครับผม ปิดไอรินมาเพิ่มหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็มีไอรินสองตัวนะฮะ เอามาทำพลื้อ <laughs> เอาให้โกยเพชรก็ได้นะครับ เอาไว้ให้ตัวไก่โกยเพชรนะครับ เพราะว่า ไอรินเนี่ยมันใช้ได้นะฮะ เอามาทำไมวะเฮ้ย ไอรินสองตัวกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ไอรินมันก็พอเล่นได้นะครับ มันก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้อยู่นะฮะ ผมว่ามันน่าจะปล่อยไอรินนะครับ เพราะว่าดูตัวนี้เนี่ยนิโคเนี่ยน่าจะหายากสุดนะครับ เพราะว่าปาโลมาเนี่ยมันไม่ออกเลยเว้ยดูดิ เออ มัน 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 มันไม่ออกเลยนะฮะ โอ้โห ปาโลมาก็มีสามตัวนะครับ มี อ่า ซูเปอร์ตาเลน่านะครับ แล้วก็นิโคลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดของฟรีก่อนนะฮะ ก็ขอไม่รวมแล้วกันนะครับ ปิดไอรินก็โอเคแล้ว เออ แค่นี้ก็พอใจแล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ สามพัน สามพัน เพชรแรกไอรินเนี่ย ผมว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มนะฮะ ฮึบ อ่า เพนกวินนะครับ เพนกวิน เพนกวินกับเต่าออกง่ายนะฮะ ปลาโลมาเนี่ยออกยากมากนะฮะ โอ้โห เนี่ยดูดิสุ่ม สามพัน นะครับ ออกมาแค่สามตัวด้วยนะ ปลาโลมานะฮะ มีแต่เต่าครับผม เต่ารัวๆ เต่าเพนกวินน่ะ โอ้โห ไม่มีโลมาเลย เออ ถ้าออกโลมามาอีกสักตัวผมจะไปรวมนะฮะ นี่มันไม่ได้เลยไง ไม่มีเลยครับ จริงๆ โอ้โห มีแต่เต่ากับเพนกวินน่ะ เต่าแม่งโคตรหลอกหลอนนะฮะ โอ้โห โอเคครับผมก็ปิดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าประกาศมาหรือยังนะฮะ ประกาศน่าจะมาแล้วนะ ประกาศบั๊กนะครับ ไม่เป็นไร เอ่อ ก็ ดึงมาเอาเลิกเอาชัยสักตัวหนึ่งนะฮะ Idol Sunny นะฮะ อ่ะ ดึงไป ถือว่าขายได้แสนหนึ่งนะครับผม ผมคงไม่รวมแล้วนะ ผมดึงมาเอามาขายนะฮะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะได้แค่ร้อยเพชรนะฮะ ไม่รู้ว่าได้เพชรหรือเปล่าด้วย นะครับผม ก็โอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ติดตาม อ่า YouTube ได้นะครับ กด Subscribe นะครับผม แล้วก็โดเนทก็ใต้คลิปนะฮะ ค่านมลูกนะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมทางเพจเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับ ก็โดยจัดโดย live stream นะครับ ก็ อ่า ของเทพเกมอวยนะครับ ก็ live stream วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม อ่า สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับผมวันที่ สิบเอ็ด เวลา หนึ่งทุ่มนะครับผมก็เจอกันได้ที่ ช่องเทพเกมอวยนะครับหรือว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมทางเพจได้เลยนะครับโอเคก็น่าจะอยู่ประมาณนี้เนาะยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บๆรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า